หมวยดีใจจังเลยที่เจอ
มีอะไร
หมวยช่วยเอาเงินมาคืนตาหน่อย
เงินอะไร
ก็หมวยยืมเงินตาไป บอกว่าเดือนหนึ่งจะคืนนี่2 ปีแล้วนะแต่ยังไม่ได้เลยอะ
นี่ถ้าจะมาทวงเงินไม่ต้องมาเลยนะ
เวลาหมวยเดือดร้อนนะตาก็ให้หมวยยืมตลอด
ไหนสัญญาไหนหลักฐานถ้าไม่มีแปลว่าไม่ได้ยืมนะ
ทำไมพูดแบบนี้ล่ะ
นี่ตาเงินแค่50,000เองยังจะมาหน้าด้านทวงอีกเหรอไม่อายบ้างไงถามจริง
ตอนนี้แม่เฒ่าไม่สบายตาจำเป็นต้องใช้เงินนะหมวย
ไปไปมาทางไหนก็ไปทางนั้นเลยชิวๆ
เจ้าอย่างนี้ใช่ไหม
คุณหมวยเข้าใจการเทรดได้ยังครับ
หมวยเข้าใจแล้วค่ะ
สำหรับคุณหมวยเนี่ยเป็นคนพิเศษผมยินดีดูแลให้เลยนะครับ
ฉันพร้อมโอนแล้วค่ะ
คุณหมวยแน่ใจนะผมไม่มีหลักฐานอะไรให้เลยนะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะหมวยเต็มใจโอนให้เองเลยค่ะโอเคค่ะ
บังเอิญจังเลยนะคะเจอกันที่นี่
เธอมาได้ยังไงเนี่ย
ตังค์ที่ผู้หญิงคนนี้ยืมไปได้คืนมาแล้วนะ
เก่งมากเพื่อนยม
แกลุมหัวหลอกฉันเหรอ
หลอกเลิกอะไรกันไหนแล้วหลักฐาน
ได้ทั้งต้นทั้งดอกคืนเลยนะเพื่อนตา
ขอบใจมากนะเพื่อนยมเพียงข้าว
เพื่อนไม่เคยทิ้งกัน